มาพบกันเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะช่วงนี้อยู่กับ NK นะคะถึงได้บอกว่าสินค้าเวลาหมดต้องรอผลิตนะคะเพราะว่าโรงงานเราก็ต้องสั่งผลิตกันเร่งด่วนเลยเบรกที่แล้วกาแฟหมดนะคะ SS Coffee Plus หมดเกลี้ยงโรงงานเลยแล้วก็ยาสีฟันหลายคนก็สั่งจองมาแล้วบอกเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาต้องรอค่ะเพราะพิธีกรเนี่ยก็ต้องเอาของเก่ามาใช้อยู่เหมือนกันนะคะก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ก็อยู่กับนี่เลย NK ก็รีบซื้อกันเดี๋ยวถ้าเกิดหมดแล้วมันหมดแล้วหมดเลยนะคะ NK เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะมีภูคาวแล้วก็เคอร์ซิตินสารสกัดจากธรรมชาติที่จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่อง 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 ส่วนคนที่ป่วยไม่สบายต้องรักษากินยาคุณหมอด้วยกิน NK ได้ด้วยเดี๋ยวคุณโทรหา call center ของเราเดี๋ยว call center เราจะบอกว่าสามารถที่จะทานได้ไหมและจะต้องทานมากน้อยขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่ข่าวแล้วกันเป็นข่าวอักษรย่อเนาะ นะคะเมียเก่าแฉนักร้องชายนอกใจนะคะคบชู้นะคะหย่าปุ๊บเปิดตัวเมียน้อยทันทีเลยทีเดียวนะคะเพจอีกี้ขยี้ข่าวชื่อเหมือนหมากูเลยนะคะลุกขึ้นมาเปิดเผยเรื่องราวแซ่บๆนะคะของวงการบันเทิงนะคะส่งท้ายปลายปี 2023 ระบุนะคะเรื่องของเมียเก่านักร้องชายนอกใจคบชู้ตั้งแต่ยังไม่แต่งงานพอหย่าปุ๊บนะคะเปิดตัวเมียน้อยปั๊บทันทีนะคะโดยข้อความก็บอกว่า น้องเบื้องหลังคนหนึ่งนะคะคบกันมา3ปีแต่งงานกันเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาผัวออกอาการเหลือตั้งแต่ก่อนแต่งจนวันแต่งแล ดูไม่มีความสุขนะคะหลังแต่ง1วันเลยมาเคลียร์กันจนได้รับแต่คำพูดเจ็บๆนะคุณผู้ชมขานะคะคำพูดเลยว่าเจ็บๆนะคะสุดท้ายนะครับพอกันยายนนะคะก็ไม่พ้นเรื่องเมียน้อยเพราะมันพยายามมีตัวตนตลอดแอบแซบกันมาก่อนแล้วนะคะยังอะไรเนี่ย นะคะมาอีกมันจุดๆนะฮะน้องเลยเลิกนะคะเลิกปุ๊บแฟนใหม่หน้าคุ้นกำเนิดทันทีนะคะผู้ชายเป็นนักร้องไม่ดังไม่ดังแล้วก็จบแล้วลูกกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าเกิดนักร้องไม่ดังพวกกูอ่านข่าวแต่คนดังนะคะ เขาบอกว่านะคะก็ นี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้ใครเนาะเราไปเดากันเอาเองเพราะเป็นนักร้องไม่ดังอีกก็จบค่ะอีกี้ขนาดเขาให้เขียนอักษรย่อเขาให้เขียนคนดังอีบ้านะคะ เชียร์สนั่นนะคะมาอีกข่าวหนึ่งเชียร์สนั่นคนแอบเห็นโป๊ปนะคะส่งนางเอกสาวปฏิบัติธรรมนะคะยังไงกันแน่แฟนคลับรู้ แฟนคลับคู่จิ้นนะครับโป๊ปเบลล่าเรียกว่ากำลังจับกลับมาเชียร์กันอย่างหนักเลยหลังจากที่ละครเรตติ้งสูงมากนะคะแล้วก็เรตติ้งถล่มทลายนะคะ มีชาวเน็ตได้นำภาพโป๊ปนะคะธนวรรธน์กับเบลล่ารานีมาแชร์พร้อมข้อความระบุว่ามีคนเห็นแอบโป๊ปเนี่ยไปส่งนางเอกสาวเบลล่าไปปฏิบัติธรรมที่ชัยภูมิไปปฏิบัติธรรมมึงก็คิดว่าเขาเป็นแฟนกันเนาะงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามกันรัวๆอาทิเช่น F อะไร FC FB เหรอ ครูพลอยจ๋าไม่ใช่ครูพลอยที่อยู่ลาดพร้าว101นะเคยหรือว่าหมอโอปอไม่ใช่นะคะใครคะเหรือคะ ถึงเห็นก็ไม่มีใครกล้าถ่ายหรอกนะคะเรื่องส่วนตัวขนาดนั้นเราเจอหมากคิมตอนไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณเราเจอเขาตอนเดินลงจากน้ำตกไม่กล้าถ่ายรูปหรอกนะคะเหมือนเป็นเวลาส่วนตัวเขาก็มาแบบส่วนตัวนะคะ กับคิมแล้วก็เพื่อนอีก ของเขาอีกนะคะไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้เราก็เดาไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นแฟนตั้งแต่ภาคแรกแล้วค่ะมันคงไม่มารอถึงภาคนี้นะคะ มีความหวังอีกแล้วกรี๊ดนะคะเรื่องจริงใช่ไหมไม่อเจ้านะคะ นะคะแค่เหมือนมั้งลุ้นนะคะขอให้เป็นความจริงแอบลุ้นอยู่นะคะก็ว่าลงรูปแปลกๆจะบังเอิญไปไหมนะคะดีใจรอเลยค่ะนะคะเชียร์ทั้งคู่นะคะเขาคงไปส่งเฉยๆมั้งเขาคงไม่มีอะไรมากกว่านะคะเพราะถ้าจะเป็นแฟนกันก็คงจะเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วล่ะค่ะคงไม่รอจนถึงภาค2อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วน้องโป๊ปเนี่ยหรือหนุ่มโป๊ปเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ หล่อน่ารักนิสัยดีนะคะส่วนเบลล่าเนี่ยเขาก็ไปปฏิบัติธรรมการไปปฏิบัติธรรมไม่ได้เอาความรักเข้าไปด้วยนะครับเป็นทำการทำจิตใจให้สงบมากกว่าพี่คิดว่าข่าวนี้คงไม่จริงนะคะคงไปเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปสนุกสนานกันมากกว่าคงไม่มีอะไรนะคะก็ลุ้นไปอย่างนั้นเพราะที่ฉันก็ชอบโป๊ปค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK รีบซื้อนะพี่เต๋าบอกเลยหมดแล้วหมดเลยนะ เหมือนกาแฟกับตัวยาสีฟันนะหมดแล้วหมดเลยหมดทั้งโรงงานเลยนะคะตัวนี้ก็กำลังจะมาขายดีอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ NK มีสารสกัดจากภูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงใครป่วยเป็นโรคหนักๆสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ไหมลองปรึกษาคุณหมอหรือลองปรึกษา call center ของเราก่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทเท่านั้น 090-089-9996 090-089-9996 นะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ